นี่เนาะ
ครับบ้านผมครับ
คุณพ่อเสถียรทองหน้าเมืองมาร่วมบริจาคอีก
ตึงครับตัวตึง ตัวตึงตัวนี้
100 บาทพอบ้านยางครับ
คนโบกรถครับผม
สำหรับบรรดาญาติโยมเด้อที่ได้โอนปัจจัยมาบ่ว่าจะเป็นทางเฟซก็ดีหรือว่าบ่ทางเฟซก็ดีว่าถ้าท่านได้ผ่านไต่ก็เรียนเชิญเจริญพรเฮาทางกองอำนวยการเนาะ
ลงท่านครับลงท่าน ไม่สนใจเว้ย
ปล่อยเป็นอย่างเกิดมาก
ครับตัวตึงครับ ตัวตึงของงานครับ
สำหรับญาติโยมผู้ใดที่เดินทางกฐินก็เรียนเชิญเจริญพรเด้อที่กองอำนวยการ โมทนาสาธุ มีครอบครัวคุณแม่สมเกียรติ สายบุญรุ่น ที่16 17ก็รุ่นเดียวกันเนาะ บ้านนาร่วมทำบุญ
เนี่ย
1,000 บาทโมทนาสาธุเด้อ
<laughs> ม่วนเหรอ
มี
แต่บ้านนิดหน่อยบ้านเฮาล่ะอยู่หั่น
ก็คุณสมใส ร่วมทำบุญจำนวน100 บาทโมทนาสาธุเด้อ
ตัวตึงครับตัวตึง
ในช่วงนี้เฮากระทา กระบวน หลังจากวันคืนในบุญวันนี้เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวฮอดผ้าสวดปกติก็ได้
ขอประชาสัมพันธ์
ม้วนไปถอนแล้วเด้เจ้า
สำหรับรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ดีที่จอดอยู่ตามทางโค้งหัวเลี้ยวที่ทางผ่านกฐินไปเลี้ยวเข้ามาก็ขอ
งานกฐินเราสดชื่น
ให้เคลื่อนย้ายรถออก เพราะว่ามันสิขวางทางพระเจ้า ส่วนผู้ใดจอดอยู่ตามโค้งเด้อ
ตัวตึงครับตัวตึง
เคลื่อนรถออกเพื่อเพิ่นจะบ่ได้ขวางทาง ยามเพิ่นแห่กฐินมา ก็มีผู้มาร่วมบริจาคเพิ่ม เด็กชาย
เอาแล้ว
กาพร
เบิดเอ้ยจับมือมากันนะเดี๋ยวจับมือมากันนะ
อ่านผิดขออภัยเด้อ100 บาท แม่ปีดา
บ้านน้องฟ้าพ่อใหญ่บ้านน้องฟ้า
แก้วคำลา 100 บาท100
บ้านน้องฟ้า
ของเสียของเพื่อนครับของเสีย
บาท
เอาละครับเอาละครับผม